สวัสดีครับผมไฟอินดี้นะครับวันนี้เรามารีวิวเจ้ากระบะ Triton All New Triton Double Cab Pro คันนี้กันนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเรามาดูกันว่ามีอะไรแต่งอะไรกันบ้าง ด้านหน้านะครับผมใส่คิ้วตัว C สีดำเงาให้ลูกค้าครับพร้อมโลโก้โครเมียมของแท้นะครับติดมากับตัวรถแบบนี้เลยสวยครับ คันนี้นะครับลูกค้า request มาขอเป็นล้อแม็กและก็ยางชนิดพิเศษนะครับล้อแม็กก็เป็นขอบ สิบเจ็ด ครับรัดด้วยยาง สองสองห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ หนาหน่อย ลูกค้าชอบนุ่มๆครับไม่ชอบแก้มเตี้ยคันนี้ลุยน้ำสบาย คันนี้นะครับลูกค้าขอ request ว่า liner เรามีให้เลือกสองแบบคือชนิดมีขอบและไม่มีขอบ ตัวนี้เป็นชนิดมีขอบนะครับเพื่อป้องกันการถลอกจากด้านข้างครับส่วนไม่มีขอบขอบตัวนี้จะตัดทิ้งครับมันจะอยู่แค่นี้ครับ เจ้าสี่ประตูตัวเตี้ยคันนี้ข้อดีของมันก็ยังมีนะครับ เพราะได้กล้องถอยมาด้วยเมื่อใส่เกียร์ถอยปั๊บจะแสดงหน้าจอที่ด้านในห้องผู้โดยสารสามารถถอยและกะระยะได้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบนะครับอยู่ที่ สองจุดสี่ ลิตรแรงบิดที่ สามร้อยสามสิบ นิวตันเมตรกำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ สามพันห้าร้อย รอบต่อนาทีครับลูกค้าสนใจ มิตซูบิชิรุ่นอื่นๆสามารถติดต่อผมได้นะครับที่ปรึกษาการขายไฟที่ มิตซูบิชิ อาร์ เอ็ม เอ สาขาพระรามสามสามารถติดต่อผมโดยตรงหรือ walk in เข้าไปหาผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะจัดโปรโมชั่นดีๆให้ไม่ว่าจะเป็นฟรีดาวน์ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษหรือสิทธิ์ต่างๆของลูกค้าผมจัดให้ได้หมดครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวผมจะจัดคลิปดีๆส่งมอบให้ลูกค้าดูแบบต่อเนื่องกันเลยครับ บ๊ายบาย